ไอ จี ลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆนะคะ ตั้งแต่ปล่อย เอส จี ค่ะ เพลงที่ไป collab กับ ดี เจ Snake ออกมาค่ะ ยอดผู้ติดตามของเธอค่ะ ปกติเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเยอะมากอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้นเยอะมากขึ้นไปอีกนะคะ ผ่านมาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นค่ะ ยอดผู้ติดตามของเธอค่ะ เพิ่มขึ้นมานะจาก หกสิบสี่ ล้านนะคะ เพิ่มมาเป็น หกสิบสี่ ล้านห้าแสนกว่าแล้วนะคะ พระเจ้า สี่ วัน ห้าแสนกว่า แรงจริงๆนะคะเนี่ย และก็ตอนนี้ค่ะก็สร้างปรากฏการณ์นะคะ ระดับโลกอีกครั้งค่ะ เพราะว่ายอดผู้ติดตามของเธอนะคะ แซงชอนเมนเดสนะคะ ที่มีผู้ติดตามค่ะ เอ่อ อยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านสามแสนกว่านะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ ตอนนี้ค่ะ เธอค่ะก็ก้าวขึ้นมานะ เป็นคนดังนะคะ อันดับที่ สี่สิบสาม ของโลกนะคะ ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดค่ะ และก็ยังถือได้ว่านะคะ เป็น ไอ จี ค่ะ ที่มีผู้ติดตามนะคะ มากที่สุดค่ะ ทั้งในไทยแล้วก็ในเกาหลีนะคะ อยู่ในอันดับที่หนึ่งอีกด้วยค่ะส่วนในระดับเอเชียนั้นนะคะ เธอก็เก่งไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็ขยับค่ะ มาอยู่ในอันดับที่สี่นะคะ ในระดับเอเชียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเธอค่ะ ค่อยๆฝ่าดงส่าหรีมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ย ไอ จี นะ ของคนเอเชียค่ะ ที่มียอดผู้ติดตามมากที่สุดเนี่ย ก็มักจะเป็นคนอินเดียนะคะ ลิซ่าค่ะ ก็เพิ่งจะผ่านนะ อันดับที่ห้าค่ะ อย่างคุณเนหากกรมาได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะก็กำลังนะไล่ตามค่ะ อันดับที่สามนะคะ อย่างคุณชัดดาคาปูอยู่ค่ะ ซึ่งก็ห่างกันอยู่นะประมาณ สอง ล้านนิดๆนะคะ ซึ่งถ้าลิซ่าค่ะ แรงแบบนี้ไม่มีแผ่วนะคะ ได้ สี่ วัน ห้าแสน ผู้ติดตามมาแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าไม่เกินเดือนหน้านะคะ คิดว่าเธอค่ะจะแซงคุณชัดดาคาปูนะคะ ที่เป็นนักแสดงสาวชาวอินเดียได้อย่างแน่นอนค่ะอ่ะแอดก็เอานะคะ อัปเดตมาฝากแล้วกันค่ะ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ ของน้องลิซ่าอีกเรื่องหนึ่งกันเลยทีเดียวนะคะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า